เฮ้ยเอาไว้เอ็มบัปเป้ไว้ มีอีกนะเนี่ย
เฮ้ยจัดอีกคู่ได้
มาเข้ามาเลยครับผม ท่านรอนานแล้ว ขอด้วย
ครับ เรียบร้อยครับ
สวัสดีครับเราสู่ Mr. Fight on Tour by ทอมซาร่าตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับผมขอบคุณสถานที่ตลาดค่ายเฉลิมเสือกับร้านโกโก้เดียวแควผมซ้ายมือชื่ออะไรครับ
ชื่อฟุกครับ
ชื่อฟุกมาไหน
มาจากบ่อพลอยครับ
บ่อพลอยโอเคขวามือครับ
กัปตันครับ
กัปตันเลยนะครับ
นครปฐมครับ
ดูว่ามาจากอเมริกากัปตันอเมริกา
แม่
อันนี้นะครับผมกับการใช่ไหม โอเคบ้านใกล้เรือนเคียงกันสากลนะครับผม อ่ะ ฟังมุม ชก การแข่งขันครับผม หนึ่ง สอง สาม ไปไหมไปครับ ชก เฮ้ยเอาไว้เอ็มบัปเป้ไว้ มันหนักจัด พอ ไม่ไหวไม่ไหว โอเคครับยกครับผมยก โอเคเอาใหม่นะ
เอาไหว
ฮะโอเคครับโอเคโอเคครับโอเคครับพอนะโอเคครับโอเคโอเคมา โอเคครับผม ก็ยกแค่นี้ผมอันตราย ขอโทษขอบคุณ มาน้องมา
ถ่ายรูป
สปอนเซอร์ก่อนถ่ายรูปก่อน ไม่อยากให้ไม่กล้ายกต่อนะอันตรายนะผม